เอามาคอนเสิร์ต
เอาคอนเสิร์ตไหมคะ
แรกเดี่ยวแรกเลยใช่ไหมฮะสำหรับ
ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
Tilly Birds
ใช่ครับ
ครั้งนี้กับการแถลงข่าวเป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากมันเป็นครั้งแรกจริง
เออจริงๆเรามีความฝันอยู่แล้วไหมว่าเราอยากจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของวงเราสักครั้งหนึ่ง
ๆใช่ครับมีครับ
การเตรียมงานล่ะเป็นยังไงบ้าง
เตรียมงานตอนนี้ <laughs> ยังไม่ได้เริ่มซ้อมวง
ยังไม่เริ่มซ้อมเลยครับ
เพราะมีงานทุกวันนะเนาะ
ใช่
ใช่ครับเราจะซ้อม2อาทิตย์ก่อนเล่นครับ ที่ plan ไว้ครับผมซึ่งมันยังมาไม่ถึงครับผม
เออ อ่าอ่าอ่า
ครับแต่ก็มีการเตรียมการวางเพลงไว้คร่าวๆการเตรียมการรูปแบบโชว์ไว้คร่าวๆครับ
อ่าฮะ
คอนเซ็ปต์โชว์ต่างๆเป็นยังไงบ้างคะสำหรับครั้งแรกของเราเลยอ่ะมันต้องมีความพิเศษที่มันแบบต้องว้าวอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าได้จัดเต็มได้เล่นเกิน1ชั่วโมงก็ถือว่าพิเศษสำหรับพวกผมนะครับแล้วก็ถือว่าแล้วก็คิดว่าจะเป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับคนดูเหมือนกัน
อ่า
เห็นบอกว่าไม่มี music director คือยังไงทำกันเองหมด
ใช่ ใช่
ใช่
แล้วอย่างนี้มันจะยังไงคะมันจะยากง่ายยังไงหรือมันจะ ต้องดูแลยังแค่ไหน
ผมรู้สึกว่าพอมันเป็นวงเราเองอ่ะเราต้องรู้ตัวเองดีที่สุดอยู่แล้วว่าเราอยากจะ present อะไรและเราอยากจะเล่นดนตรีแบบไหน
อืม
เรารู้สึกว่าพวกเราเนี่ยแหละได้เล่นกันเอง
เออ
ทั้งนี้ทั้งนั้นยังตอบไม่ได้ครับเพราะยังไม่เริ่มซ้อมครับผม
ยังไม่ได้เริ่มวางโครงอะไรเลยเนาะ
วางโครงครับแค่ยังไม่ได้ซ้อมครับ
เออ อ๋อโอเค
มันมีความพิเศษอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เอาโครงที่วางไว้ยังไงคะ
โครงที่วางไว้
ไม่บอกอีกแล้ว
บอกไงให้มันไม่ spoil
ไม่บอกอีกแล้ว
บอกยังไงให้ไม่ spoil เอาง่ายๆว่า มันมีหละมันมีมากกว่าหนึ่ง part อยู่แล้วแหละแล้วทุก part อ่ะ
อืม
ทุกคนได้ มันครบรส
อืม
น่าจะครบเขาเรียกว่าไงอ่ะหลายๆอารมณ์หลายๆความรู้สึกเหมือนดูหนังอ่ะ
ทุกอารมณ์ อืม คอนเสิร์ต Tilly Birds จะมีสคริปต์ไหมคะหรือว่าเราจะ no script เลย
เออ
น่าจะมีวางบางๆครับแต่ว่ายังไม่ได้วาง
อ่า
คือทุกครั้งที่เราแบบไป
ยังไม่มี
festival นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็หวังว่ามันจะแบบไม่เหมือนเดิมใช่ไหมมันจะต้องแตกต่างจะต้องว้าวกว่าเดิม
ใช่ใช่คืออันนี้ก็น่าจะเป็นว้าวที่สุดของคอนเสิร์ตหนึ่งแล้วล่ะครับเพราะว่ามันคอนเสิร์ตเราเองแล้วเป็นครั้งแรก
อืม
มันกดดันไหมคะ
กดดันครับ
เฉยๆครับ
เออ
<laughs>
support กันอยู่เออ
ไม่รู้ต้องมากกว่านี้แล้ว
บัฟเพื่อนหน่อย
กดดันแบบเฉยๆครับ
อ่า
กดดัน
กดอ่ะโอเค
จริงๆสำหรับ
รวม
ขวัญใจนักข่าวแน่นอนนะ
วงรุ่นใหม่เนาะจริงๆหลายๆวงเขาอยู่มานานเขายังไม่เคยมีคอนใหญ่เลยแต่สำหรับเราก็ถือว่าเป็นรุ่นเล็กอ่ะคิดว่ามันจะต้องมีศักยภาพยังมีความพร้อมแค่ไหนถึงจะก้าวมามีคอนเสิร์ตใหญ่สักครั้งในชีวิตได้
คือต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าโอเคอาจจะมีศิลปินเบอร์ที่ใหญ่กว่าเราหรือว่าเป็นรุ่นพี่พวกเราที่อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสมีคอนเสิร์ตใหญ่แต่ว่า ผมรู้สึกว่าทุกคนควรมีอยู่แล้วจริงๆผมก็ยังอยากไปดูคอนเสิร์ตใหญ่ๆของวงหลายๆวงนะครับแล้วก็อันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นนิมิตหมายเป็นจังหวะเวลาที่ถ้าเราไม่จัดปีนี้อ่ะคือเรามีมา2อัลบั้มพอดีครับแล้วก็
อืม
จริงๆจริงๆแล้วนะ อันเนี้ยอยากจะจัดปีที่แล้วด้วยซ้ำแต่ว่ามันมีเรื่องเวลาเรื่องโควิดนะครับก็ทำให้ต้องจัดเลยได้มาจัดปีนี้แล้วก็
อ่า อืม
ดีใใจมาก
ระยะเวลา1 เดือนนี่เราคิดว่ามันจะสามารถเตรียมงานทันไหมคะสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของเรา
จริงๆซ้อมคอนเสิร์ตจริง
อ่า
ครับ
เพราะเราเล่นทุกวันอยู่แล้วเนี่ย
แต่จริงๆการเตรียมการมันเกิดขึ้นมาหลายเดือนแล้วครับครับแค่การซ้อมวง2
ซ้อมวงเท่านั้น
คุยยากไหมคะกว่าพี่โอมจะเคาะว่าเออให้จัด
ก็เรียกว่าผ่านอะไรกันมาเยอะครับ แล้วก็เรียกว่า ด้านภายในเองก็มีการตกลงอะไรหารือกัน หลายรอบเลย เป็นเวลานานเลยครับ จริงๆ พูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ แล้วก็จนมาเคาะกันปีนี้ แล้วก็จนตกลงใจกันว่า จัดเถอะมันก็ไม่ช้าไปกว่านี้แล้วครับผมช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วครับผมไม่ได้จริงๆแล้ว
ระหว่างทางมันมีแบบ ขัดขากันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าการไม่เห็นด้วยเรื่องอะไรต่างๆ นานาในภายในเป็นเรื่องปกติครับเป็นเรื่องปกติ ซึ่งมีทุกองค์กรเล็กใหญ่มีหมดครับผมก็เป็นเรื่องปกติครับ ถ้าเราจะแบบไม่เห็นด้วยกันแต่ว่าสุดท้ายก็
ถกเถียง
ครับผม
ถก
ถกจนมันให้เกิดครับถกให้เกิดครับถกให้เกิด
เราไม่ได้ทะเลาะกัน
ครับ
เราคุยกันด้วยเหตุผล ถ้าเราโหวตกันแล้วเสียงไหนชนะเราก็เอา
อ่า
บัตรยืนนี่คือโหวตหรือว่า
บัตรยืนโอ๊ตอันนั้นไม่ต้องคิดครับไม่โหวตอยู่แล้วครับ
ไม่โหวตครับอันนี้เป็นความตั้งใจวง
คอนเสิร์ตต้องยืนครับ
เป็นความตั้งใจวง
คือเราก็ยืนยันเลยว่าคอนเสิร์ตเรายังไงก็นั่งไม่ได้
คอนเสิร์ตโดยทั่วไปผมว่าน่าจะต้องยืน แต่ว่าโอเคอาจจะมีคอนเสิร์ตอย่างออร์เคสตรา เดี๋ยวที่นั่งอาจจะเหมาะกว่า
อันนั้นยืนแปลกครับอันนั้นชัดเจน
ถ้ายืนน่าจะแบบว่าแปลก
แต่วงอย่าง Tilly Birds ถ้านั่งก็แปลกครับ
ไม่นั่งไม่ได้
ก็ควรจะเป็นยืน
อีกอย่างคือคนฟังห้ามใจได้เหรอแต่ว่ามันดนตรีมันหนักขนาดนั้นมันแบบมัน require การยืนและโยกเป็นเพื่อนอย่างที่เมื่อกี้พี่โอมพูดดีพี่โอมว่าคอนเสิร์ตมันไม่ได้เป็นแค่ศิลปินเล่นอย่างเดียว มันคือคนดูเข้ามา feel ที่แล้วมาสร้างบรรยากาศร่วมกัน เราอยากให้คอนเสิร์ตมันสนุกแบบไหนอยากให้คอนเสิร์ตมันขนาดไหน แน่นอนว่า วงอย่างเดียวไม่ได้ คนดูอาจจะต้องแบบต้องให้เรานิดนึงด้วย
อย่างเดิมตอนแรกก็จะมีการคุยเรื่องการแบ่งโซนคนดูครับผมแต่ว่าสุดท้ายก็มาตกลงกันที่ไอเดียว่าอยากให้ทุกคนเท่ากัน ก็เลยเป็นบัตรราคาเดียว
ราคาเดียวหมดเลยก็
ครับทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเท่ากัน
อ่าฮะ
แฟร์ทุกคน
จะเป็นต้องมี guest ไหมคะสำหรับ Tilly Birds หรือว่าจะโซโล่กันอย่างเดียวเลย
ไม่บอก
ไม่บอกอีกแล้วไม่บอกอีกแล้ว
spoil ไหมฮะ ก็มีแหละ
หน้าผม spoil ไปแล้วนะเมื่อกี้
บอก
ยังไม่ได้พูดเลยนะหน้าตอบไปแล้ว
เออ
ไม่รู้ว่า ยังไงฮะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เมื่อกี้พูดว่าแบบว่าใช้คำว่าบุคคลพิเศษ
บุคคลพิเศษ
บิลลี่ก็บอกว่าอาจจะไม่ใช่บุคคลก็ได้
อ่า
ใช่
อาจจะเป็นอะไรพิเศษอย่างอื่นก็ได้
ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
บอกแล้วว่าไม่อยาก spoil เยอะ
เออ แต่ก็จริงๆกระแสตอบรับตั้งแต่เราประกาศไปก็คือค่อนข้างดีเหมือนกันเนาะแฟนคลับแฟนๆเพลงเราก็รอกันอยากจะเห็นคอนเสิร์ตเรา
ทาง คือคัก บางคนก็บอกว่าสักทีนึงรอแบบร้องไห้เลยแบบพอประกาศ
เขาก็รอกันมานานแล้วครับผม
เพราะอะไรเพราะว่าอาจจะแบบดูหนังดราม่ามา
เออไม่เกี่ยว
โอเค
ตลก
ก็ฝากหน่อยค่ะแบบซื้อบัตรอะไรยังไงแล้วเจอกันวันไหน
ค่ะคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตจะจัดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ
อืม
โชว์ DC บัตรราคาเดียว 2,500 บาท บัตรยืนล้วนนะครับ
อืม
แล้วก็
นี่
คอนเสิร์ตจะกดบัตรวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ
อืม
1 มิถุนายนเที่ยงตรงนะครับ
มีล่าม
เที่ยงตรงทาง The Concert Application หรือ
เออ
www.theconcert.com
อ่าเวลาอยู่ด้วยกันคุยกันรู้เรื่องไหมคะ
ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
<laughs> อ่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดเราจะตกลงกันได้ ไม่งั้นเราไม่อยู่กันมาถึงทุกวันนี้หรอกครับ
เราถกเพื่อก่อครับ
ใช่
อ่าผมก็
10 กว่าปีแล้ว
อ่ะเรื่องท้ายค่ะถามตัวนิดนึงเรื่องที่แบบว่าเราแบบให้คำปรึกษาเรื่องแฟนๆเกี่ยวกับเรื่องโรคซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
สุขภาพจิต
อ๋อ
ทุกวันนี้ยังมีเยอะอยู่ไหมฮะ
คือยังมีอยู่ครับยังมีอยู่เราก็ทำคือจริงๆผมไม่ได้พูดในเชิงว่าผมเป็นหมออะไรเพราะผมไม่ใช่หมออยู่แล้วแต่ผมพูดให้กำลังใจเขาแล้วก็รู้สึกว่าแนะนำว่าโอเคเขาควรจะปรึกษาใครนักจิตบำบัด
อืม อืม
จิตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมองเท่าที่เรารู้เพราะเราไม่ได้รู้100%
อืม อืม อืมในส่วนของความรู้ที่เรานำมาแบบเผยแพร่ต่อเขาอะไรเงี้ยเราเอามาจากไหนคะ
จากรุ่นพี่ที่รู้จักที่ศึกษาด้านนี้โดยตรงหรือว่าจาก
อืม
เพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นหมอจิตแพทย์จิต
จิตแพทย์
เวชโดยตรง
จิตเวช เออ
มันเยอะไหมพี่
อืม
ช่วงนี้ไม่ได้เยอะมากครับแต่ว่าในช่วงที่โควิดอะเยอะมากเพราะว่าคนเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำงานไม่อยู่แต่บ้านเขาเซ็งเขาซึมช่วงนี้เอาเคขึ้นหน่อย แต่ก็จริงๆอยากให้สุขภาพจิตคนไทยดีขึ้นแหละสุขภาพจิตเป็นเรื่องสำคัญแล้วถูกมองข้ามเยอะ
ส่วนมาก เออ
ในเมืองไทย
ในมุมปัจจุบันเนี้ยเราเติร์ดมองว่าอะไรคือทางแก้ปัญหาหรือทางออกที่ดีสุดสำหรับปัญหาสุขภาพจิตตอนนี้ที่แบบว่าหลายคนมีทั้งความเครียดจากงานจากเศรษฐกิจจากอะไร
ภาครัฐเข้ามาช่วยได้นะภาครัฐถ้าจะมีศูนย์สุขภาพจิตสำหรับเยาวชนสำหรับคนทำงานอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยให้
อืม อืม
culture การทำงานของเราไม่เครียดจนเกินไปเพราะว่า ทางสถิตินะบอกว่าเด็กไทยเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนหนักที่สุดในโลกหนักเป็นอันดับต้นๆของโลกแล้วแบบเรียนกวดวิชาเรียนนู่นเรียนนี่เฮ้ยพวกเราควรจะเรียนกันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ
มันน่าจะมีวิธีการแก้ไขที่ทำให้สุขภาพจิตของ คนประเทศเราดีขึ้น ไม่ว่าจะในอาชีพไหนก็ตาม
แต่ด้วยเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราแบบฮีลใจเขาอะไรอย่างเงี้ยเออแบบหลายๆคน
อ๋อก็ดีครับบางคนก็บอกว่าเพลงยิ่งฟังยิ่งตอกย้ำบางคนยิ่งบอกว่าฟังแล้วผ่อนคลายก็
เออ
แล้วแต่เขา
เออ
<laughs> แต่ว่าถ้ามันจะลงใจก็ดีแล้ว
ผมว่าบางครั้งเพลงที่พูดไปตรงๆแต่พูดแบบสวยงามมันจะลงใจครับ
อืมอย่างเพลงของวงเราเรามองว่ายังไง
ไม่อยากชมเพลงวงตัวเองครับแต่ว่าผมว่าทุกเพลงที่บางครั้งจะมองว่าเป็นเพลงเศร้าเพลงอะไรก็ได้แต่ว่าเมื่อมันถูก ขับร้องถูกแสดงออกมาแบบสวยงามถูกเรียบเรียงมาแบบสวยงามผมว่ามันให้มันทัชใจและมันให้ คุณค่าและให้อะไรกับคนคนนั้นไปที่อาจจะอยู่ไปตลอดเลยก็ได้
วงของนี้ก็คือจะต้องแบบ มันช่วยแบบฮีลใจอะไรอย่างงี้กับ
เพลงแล้วก็จริงๆอยากเสริมเพลงมันไม่ได้มีแค่เนื้อเพลง
อืม
มันไม่ได้มีแค่ทำนองมันมีดนตรี
อืม
มันมีการเรียบเรียงฉะนั้น ทำไมอยากไม่ใช่ทำไมอยากให้ไม่ได้ฟังแค่เนื้อเพลงดนตรีมันก็มีความงดงามของมัน
โอเคแต่ทุกวันนี้ถ้าใครอยากจะปรึกษาก็ยังปรึกษาได้เนาะบอกได้เท่าที่เรารู้คำแนะนำได้
เลิ
ผมรู้แล้วกัน
กตอบ DM
จะมี feel ไปเรียนเพิ่ม
เลิก
เลิกตอบ DM เถอะ
ไปแบบเรียนเพิ่มไหมอ่ะเรียนด้านนี้อะไรเงี้ยไม่มีเลย
ไม่มีครับไม่มี
เออ ก็ให้ความรู้ได้เท่าที่เรารู้เหมือนกัน
คือเราอาจจะไม่ได้มีความรู้ด้าน
ด้าน
จิตเวชเราเป็นวงดนตรีแต่เรามีความรู้ด้านการทำดนตรีแล้วเราก็
เราเป็นวงดนตรีเรายังเป็นวงดนตรีอยู่
มีความรู้ในการที่แบบสื่อสารเรื่องดนตรีว่าอันไหนมันสว่างมืดอันไหนมันช้าเร็วอันไหนคือแบบว่าแล้วเราก็ประพันธ์มันให้มันเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ฮีลใจได้ แล้วเราก็ไม่ได้มีความรู้แต่เรามีความเชื่อว่าเพลงของเรามันสามารถ ช่วยให้คนดีขึ้นได้
เหมือนเรารู้มั้งครับเพราะว่าเราเองก็ได้เป็นคนฟังมาก่อนฟังศิลปินก่อนๆหน้าเรามาแล้วเราก็จะสานต่อสิ่งนี้ที่ศิลปินยุคนั้นทำต่อไป
ในบาง ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็จริงๆขอสะท้อนจากคำถามเมื่อกี้ว่าทุกวันนี้ยังมีคำถามนี้เยอะอยู่ไหมส่วนใหญ่คนที่เข้ามาถามผมอ่ะอาจจะลืมคิดไปว่าคนใกล้ตัวที่ควรจะถามที่สุด
อืม
คือครอบครัว คือเพื่อนคือญาติมิตรญาติโกโหติกาใกล้ชิดทั้งหลายคือเขาใกล้ตัวที่สุดเขารู้จักเราดีที่สุดคือการถามศิลปินมันเป็นสิ่งที่โอเคอาจจะเป็นแบบ เขาเรียกไง comfort zone เอ้ยเราอยากให้ศิลปินเขาเรียกไงอ่ะ เห็นข้อความของเราอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอยากให้ reach out ไปถึงคนที่ใกล้ตัวที่สุดก่อนคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวบางคนก็มีบอกผมว่าครอบครัวก็ไม่เข้าใจหนูค่ะ
อ่า
เราพี่จะเข้าใจไหม
แล้วบางคนอาจเขาจะบอกว่าครอบครัวไม่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราก็
safe zone ของเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เขาอาจจะรู้สึกแบบนั้นแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราก็อยากจะทำให้พัฒนาตรงนี้ให้มันแบบดีขึ้นปัญหาอะไรที่มันมีมันไม่ใช่เรื่องเล็กจริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่
เหมือนทั้งผมที่เติร์ดบอกว่าพัฒนาภาครัฐใช่ไหมครับจริงๆภาค ครอบครัวนะครับภาคที่เล็กที่สุดนะครับบางครั้งก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับอาจจะต้องเริ่มจากการคุยกันมากขึ้นครับผม อันนี้อาจจะฝากถึงพ่อแม่ทุกคนถ้าเกิดแบบมีลูกแบบรู้สึกเป็นซึมเศร้าอะไรเงี้ยก็แค่ลองเปิดใจคุยกับลูกที่สุดครับแค่เปิดใจก็ช่วยได้แล้ว
โอเคขอบคุณนะคะ
ครับฝากคอนเสิร์ต It's Gonna Be Tilly Birds ด้วยนะครับ
คอนเสิร์ตค่ะได้เลย
ครับ
อ่ะสามคนยืนชิดกัน
ลืม